สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ได้ภาพมามาอีกแล้วนะครับ ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าองค์ครับ เดินสนามมาเมื่อเช้านี้นะครับ อองค์แรกก็จะเป็น พระสมเด็จ เสียนแหลมนะครับ วัดปราสาทนะครับ วันนี้อยู่ข้างถนนนะครับเสียงดังนะ เป็นเสียงรถนะฮะ นี่ครับ เสียนแหลมวัดปราสาทครับ อองค์ที่สองและสามนี่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ ก็เป็นวัดปราสาทเหมือนกันครับ เป็นพิมพ์แจกนะฮะ ด้านหลังนะ นี่ครับ เป็นของวัดปราสาทนะครับ อองค์องค์น้อยนี่เป็นคะแนนจิ๋ววัดปราสาทนะครับ องค์นี้เนื้อจัดเลยนะครับ องค์ถัดมานี่เป็นสายวัดระฆังครับอ่า เป็นของเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังปีศูนย์เจ็ดครับ นี่ครับเป็น เป็นสมเด็จแขนกลมครับวัดปราสาท อ่า องค์ถัดไปนี่ เป็นสมเด็จก้างปลาหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับอันนี้ลูกศิษย์ท่าน ท่านสร้างแจกไอ้ท่านท่านสร้างให้หลวงปู่นาคไปแจกที่วัดบางไอ้วัดปราสาทปุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ อ่าจะเล่นเป็นหลวงปู่นาคก็ได้ครับเล่นเป็น วัดปราสาทก็ได้ครับเป็นพิมพ์ก้างปลาครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปนี่น่าจะเป็นพระกู่นะครับเป็นเป็นพิมพ์วัดสามปื้มครับ พิมพ์เสียนโล้นครับเป็นพิมพ์สามปื้มนะ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์นี้จะเป็นน่าจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับเป็นพิมพ์ขุนแผนครับเนื้อดินครับ ให้ยินเสียงรถ เยอะหน่อยนะครับเสียงดังนะครับ องค์ถัดไปนี่เป็น เหรียญ เหรียญขุนแผนสองหน้านะครับ นี่ครับ เหรียญเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมนะ เป็นของหลวงพ่อเต้นะฮะคงทองนะครับวัดสามงามนะครับ ปี น่าจะปีปีศูนย์เจ็ดเลยนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับขอบคุณครับ